คุณผู้ชมครับ ใต้แสงไฟ floodlight ที่สาดส่องจนผิว track ของ Marina Bay Street Circuit สว่างวาบราวกับกลางวัน บรรยากาศของรอบคัดเลือกสิงคโปร์กลางปี 2025 นั้น ร้อนระอุจนแทบหยุดหายใจ ไอน้ำจากความชื้นที่หนักอึ้งลอยอวนอยู่ในอากาศ เสียงเครื่องยนต์ V6 Turbo Hybrid คำรามกึกก้องสะท้อนไปมาระหว่างตึกระฟ้าใจกลางเมือง บ่งบอกถึงการต่อสู้อันดุเดือดที่กำลังจะอุบัติขึ้น แต่แล้วในค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความคาดหมายนี้เอง เรื่องราวที่น่าทึ่งที่สุดก็ได้ถือกำเนิดขึ้น เมื่อ George Russell นักขับหนุ่มจากทีม Mercedes โชว์ฟอร์มการขับขี่ระดับเทพ กดเวลาได้อย่างเหลือเชื่อ และคว้าตำแหน่งโพลโพซิชันไปครองอย่างสุดช็อก เขาเฉือนเอาชนะคู่ปรับสำคัญอย่าง Max Verstappen ไปได้ ท่ามกลางเสียงเฮของแฟน ๆ และความประหลาดใจของทุกทีมใน pit lane คำถามสำคัญจึงผุดขึ้นมาทันที นี่คือจุดเริ่มต้นแห่งการกลับมาทวงบัลลังก์ของ Mercedes หรือเป็นเพียงแสงสว่างวาบเดียวที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ ชัยชนะในรอบคัดเลือกครั้งนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่เกิดจากฟอร์มการขับขี่อันไร้ที่ติของชายผู้มีฉายาว่า Mr. Saturday ผลงานอันยอดเยี่ยมในรอบ qualify วันเสาร์มาโดยตลอด ที่แสดงให้โลกเห็นอีกครั้งว่า เหตุใดเขาจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักขับที่ดีที่สุดบน grid สิ่งที่ George Russell ทำในรอบ Q3 นั้น ไม่ใช่แค่การขับที่รวดเร็ว แต่คือการแสดงผลงานระดับ masterpiece เขาสร้างรอบที่เร็วพอสำหรับตำแหน่งโพลโพซิชันได้ถึง 2 ครั้งซ้อน ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากอย่างยิ่งในสนามที่ท้าทาย และไม่ให้อภัยความผิดพลาดเช่นนี้ รอบแรกของเขาทำเวลาได้อย่างน่าทึ่งที่ 1 นาที 29.165 ซึ่งก็เร็วพอที่จะทิ้งห่างคู่แข่งแล้ว แต่ในรอบสุดท้ายเขายังเค้นศักยภาพของรถ W16 ออกมาได้อีก จนทำเวลาดีที่สุดที่ 1 นาที 29.158 ทั้งที่เฉียดกำแพงคอนกรีตไปเพียงเส้นยาพาแผด8 "It's amazing to be on pole position," Russell กล่าวด้วยความดีใจ การคว้าโพลครั้งนี้ยิ่งมีความหมายมากขึ้นเมื่อมองย้อนกลับไปถึงช่วงซ้อมในวันศุกร์หรือ FP2 ที่เขาพลาดท่าขับชนกำแพง จนต้องออกจากการซ้อมไปก่อนเวลา นี่คือเรื่องราวการแก้มือที่สมบูรณ์แบบจากความผิดพลาด สู่ความสำเร็จสูงสุดในวันถัดมา พิสูจน์ให้เห็นถึงสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งเกินวัยของเขา ฟอร์มการขับขี่อันน่าทึ่งนี้ทำให้แฟนๆ F1 ทั่วโลก ต่างพากันยกย่องโดยในโลกออนไลน์ มีการเปรียบเทียบว่านี่คือรอบ qualify ที่ยอดเยี่ยมที่สุดนับตั้งแต่ปี 2018 เลยทีเดียว ซึ่งเป็นการตอกย้ำว่าสิ่งที่รัสเซลทำในค่ำคืนนี้จะถูกจดจำไปอีกนาน แต่ในทุกๆ เรื่องราวของวีรบุรุษ ย่อมมีภาพของคู่ปรับผู้ผิดหวัง และในค่ำคืนนี้ บทบาทนั้นตกเป็นของ Max Verstappen อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ สำหรับ Max Verstappen รอบคัดเลือกครั้งนี้จบลงด้วยความผิดหวัง เขาทำเวลาได้ 1 นาที 29.340 ช้ากว่ารัสเซลไป 0.182 วินาที และต้องออกสตาร์ทในอันดับที่ 2 เสียงสบถผ่านวิทยุทีมคือเครื่องยืนยันความหงุดหงิดของเขาได้เป็นอย่างดี โดยดูเหมือนว่าในรอบสุดท้าย เขาจะถูกขัดขวางโดย traffic ในรูปแบบของแลนโด นอริส ซึ่งอาจส่งผลต่อการทำเวลาของเขา สิงคโปร์ยังคงเป็น bogey circuit หรือสนามอาถรรพ์ที่หลอกหลอนแชมป์โลก 4 สมัยผู้นี้ เพราะนี่คือสนามเดียวในปฏิทินปัจจุบันที่เขายังไม่เคยคว้าแชมป์โลกมาได้เลย การพ่ายแพ้ในรอบคัดเลือกครั้งนี้ยิ่งเพิ่มแรงกดดันให้เขามหาศาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ลุ้นแชมป์โลกที่ดูริบหรี่ลงไปทุกที หลังจากตามหลังผู้นำคะแนนสะสมอย่างออสการ์ ปิอัสตรีอยู่ถึง 69 คะแนน ทำให้ชัยชนะในวันอาทิตย์นี้มีความสำคัญต่อเขามากกว่าแค่การทำลายสถิติส่วนตัว ผลการ qualify ได้จัดทัพนักรบไว้บน grid start ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนี่คือภาพรวมของ 5 อันดับแรกที่จะเป็นสมรภูมิสำคัญในโค้งแรก อันดับ 1 George Russell ทีม Mercedes ทำเวลา Q3 ได้ 1 นาที 29.158 อันดับ 2 Max Verstappen ทีม Red Bull Racing ทำเวลา Q3 ได้ 1 นาที 29.340 อันดับ 3 ออสการ์ ปิอัสตรี ทีม McLaren ทำเวลา Q3 ได้ 1 นาที 29.524 อันดับ 4 คิมิ อันโตเนลลี่ ทีม Mercedes ทำเวลา Q3 ได้ 1 นาที 29.537 อันดับ 5 แลนโด นอริส ทีม McLaren ทำเวลา Q3 ได้ 1 นาที 29.586 ภาพรวมของ grid start แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่น่าจับตามองของหลายทีม Mercedes โชว์ฟอร์มแข็งแกร่งอย่างชัดเจนไม่ใช่แค่ตำแหน่ง pole position ของรัสเซลเท่านั้น แต่ยังมี rookie ฟอร์มแรงอย่างคีมิ อันโตเนลลี่ในระดับที่ 4 ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีของทีม ด้านผู้นำคะแนนสะสมออสการ์ ปิอัสตรีจากแมคลาเรนยังคงรักษามาตรฐานได้ดีในระดับที่ 3 พร้อมจะฉกฉวยโอกาสหาก 2 อันดับแรกพลาดพลั้ง ขณะที่เฟอร์รารี่ดูเหมือนจะขาดความเร็วในการต่อสู้เพื่อตำแหน่งโพล โดยมีลูอิสแฮมิลตันทำได้ดีที่สุดในอันดับที่ 6 เร็วกว่าเพื่อนร่วมทีมอย่างชาร์ลเลอแคลร์ที่ผ่านเข้า Q3 มาได้อย่างหวุดหวิดอยู่1ส่วน10ของวินาที นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นกับทีมวิลเลียมส์ที่นักขับทั้งสองคนอย่างคาร์ลอส ซานส์และอเล็ก อัลบอนถูกตัดสิทธิ์ออกจากการแข่งขันรอบคัดเลือก เนื่องจากปัญหาปีกหลังผิดกฎหมายทางเทคนิค ซึ่งนับเป็นเรื่องน่าผิดหวังอย่างยิ่งสำหรับทีม
เมื่อ grid start พร้อมแล้ว คำถามต่อไปคือ ปัจจัยใดที่จะเป็นตัวตัดสินผลการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ยาวนานและโหดหินนี้ การแข่งขันที่สิงคโปร์ขึ้นชื่อเรื่องความยากและคาดเดาไม่ได้ ปัจจัยหลายอย่างสามารถพลิกเกมได้ในพริบตา นี่คือประเด็นสำคัญที่ต้องจับตามองในวันอาทิตย์นี้ Mercedes จะเปลี่ยนโพลเป็นชัยชนะได้หรือไม่ นี่คือโอกาสทองของ George Russell ที่จะคว้าชัยชนะครั้งสำคัญ เพื่อพิสูจน์ตัวเองและพาทีมกลับสู่จุดสูงสุด แต่เขาต้องเผชิญความท้าทายมหาศาล ทั้งแรงกดดันจากเวอร์สแตปเพนที่จ้องจะแซงตั้งแต่โค้งแรก และการบริหารจัดการยางตลอดการแข่งขันที่ยาวนาน เวอร์สแตปเพนจะทำลายอาถรรพ์ได้หรือไม่ แม้จะพลาดโพลไป แต่การออกสตาร์ทจากแถวหน้ายังคงทำให้แม็กซ์เป็นผู้ท้าทายที่น่ากลัวที่สุด เขาจะใช้ความกระหายและความเกรี้ยวกราด เปลี่ยนเป็นพลังในการไล่ล่าเพื่อคว้าชัยชนะที่สิงคโปร์เป็นครั้งแรกในอาชีพให้ได้ ตัวแปรสำคัญ Heat Hazard ปีนี้ FIA ได้ประกาศใช้กฎภาวะอันตรายจากความร้อนเป็นครั้งแรกที่สิงคโปร์ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดและความชื้นสูงกว่า 75%ทำให้นักขับต้องใช้เทคโนโลยีใหม่คือ Cooling Vest หรือเสื้อระบายความร้อน อย่างไรก็ตาม เทคโนโลยีนี้ยังมีความท้าทายอยู่มาก นักขับบางคนอย่างลูอิส แฮมิลตันพบว่ามันไม่สบายตัวและคัน อีกทั้งยังมีความเสี่ยงร้ายแรง หากระบบล้มเหลว ตัวเสื้อจะกลายเป็นฉนวนกันความร้อนทำให้นักขับยิ่งร้อนยิ่งขึ้น นอกจากนี้หากนักขับเลือกที่จะไม่สวมใส่เสื้อ ทีมจะต้องเพิ่มน้ำหนักถ่วงเข้าไปในรถเพื่อชดเชย ซึ่งอาจส่งผลต่อสมดุลของรถได้ การต่อสู้ในวันอาทิตย์นี้จึงไม่ได้วัดกันที่ความเร็วเพียงอย่างเดียว แต่ยังวัดกันที่ความแข็งแกร่งของร่างกาย จิตใจ และความน่าเชื่อถือของเทคโนโลยีด้วย และผลลัพธ์ของมันอาจส่งผลกระทบไปไกลกว่าแค่ 25 คะแนน ผลการ qualify ที่น่าทึ่งครั้งนี้อาจเป็นมากกว่าแค่ชัยชนะในวันเสาร์ แต่มันอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของฤดูกาลและอนาคตของหลายคนได้ด้วย ผลงานระดับนี้อาจเป็นสัญญาณการกลับมาของทีม Mercedes ที่กำลังหาทางกลับสู่หัวแถวอีกครั้ง และสำหรับตัว George Russell เอง การขับขี่ที่สมบูรณ์แบบนี้จะกลายเป็นข้อต่อรองชั้นดี ในการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของเขาอย่างแน่นอน หลังจากมีกระแสของแฟน ๆ ที่มองว่า ผลงานระดับนี้พิสูจน์แล้วว่า เขาควรค่าแก่สัญญาระยะยาว ในภาพใหญ่การลุ้นแชมป์โลก ผลการแข่งขันที่สิงคโปร์จะส่งผลโดยตรงต่อโมเมนตัมการต่อสู้ระหว่างออสการ์ ปิอัสตรี และแม็กซ์ เวอร์สเตปเพน หากรัสเซลสามารถยืนหยัดอยู่ระหว่างทั้งคู่ได้สำเร็จ มันอาจกลายเป็นตัวแปรที่ทำให้การลุ้นแชมป์เข้มข้นขึ้นไปอีกในช่วงท้ายฤดูกาล รอบคัดเลือกที่สิงคโปร์ได้มอบเรื่องราวที่น่าตื่นเต้น และเต็มไปด้วยดราม่าให้เราได้ติดตาม การกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของ George Russell และ Mercedes ปะทะกับความพยายามทำลายอาถรรพ์ของแม็กซ์เวอร์สเตปเพนบนสมรภูมิที่ขึ้นชื่อว่าโหดหินที่สุดแห่งหนึ่งของปี ทั้งหมดนี้คือบทโผโรงก่อนที่มหากาพย์การแข่งขันจริง จะเปิดฉากขึ้นในคืนวันอาทิตย์ ค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ แสงไฟที่มารีนาเบย์จะส่องสว่างไปยังผู้ชนะเพียงคนเดียว คุณคิดว่าใครจะยืนอยู่บนโพเดียมสูงสุด George Russell Max Verstappen หรือจะมีม้ามืดสร้างเซอร์ไพรส์ละ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย